ปลาบูเว้ย บูติด
โอ้โหสวยงาม นี่ปลาสร้อยนกขาวทั้งนั้นเลย พวกเราก็จะไปดักตะคัดกันนะครับในอ่างเก็บน้ำ เดี๋ยวมาดูที่ก่อน โอ้น้ำมันแห้งหมดเลยเนี่ย เฮ้ย
ไปทำไมเยอะ อยู่กลาง ยังไม่นั่นเท่าไหร่
แล้วพี่ไม่มีลูกยางมาเหรอ
ไม่มียาง
ตอนนี้พวกเราก็มาบุก อ่างเก็บน้ำพุพยากันอีกแล้ว หาอยู่หากินกับธรรมชาติ ครับตอนนี้ก็เอาตะคัดมา4 ปาก กี่เซนเนี่ยพี่5 เซน6 เซน6 เซนทั้งหมดเลยใช่ไหมกี่
เนี่ยเบ็ดเนี่ย
อ๋อ6 เซนกับ5 เซนครับโอ้มี3 เซนด้วย
มันก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะว่ะ
เฮ้ยไหนขอดูดิขอดูดิหันดูดิ
ปลาบูเว้ย บูติด
ไหนขอดูดิขอให้กึ่มป่ะ
ปลาบูปลาบู
ขอดูหน่อยขอดูเกาะ นี่ เกือบหลุดแล้วพี่เกือบหลุดแล้วเกือบหลุดแล้ว
ตัวเป็นโล
ไม่ถึงไม่ถึงแล้ว เรียบร้อย กลายเป็นต้มยำแน่มั้งบ่ายนี้เนาะ <laughs> ดูดิหล่นน้ำตุ๊บ เอาคืนพี่หนุนไป อันนี้ก็เดี๋ยวมาดูตอนไหนพี่ตอนเย็นหรือเช้า
เช้า
เช้าทีเดียวเลยใช่ไหม นนติดที่อ๋อไม่ใช่
ติด
ฮะ
เป็นมันโดด
เออมันโดดนึกว่ามันติดตะคัดเราแล้ว ตะคัดยังวางไม่เสร็จเลย โอ้น้ำนี่สบายเลยนะ ตรงนู้นก็ลึกใช้ได้นะ ประมาณหน้าอก พอยิ่งออกไปมันก็ยิ่งลึกไปเรื่อยๆแหละ ครับ
ตรงนี้มันน้ำมันแห้งหน่อยเดียว
ครับ เย็นสบายเลย เดี๋ยวค่อยมาดูพรุ่งนี้เช้าตอนเก็บตะคัด ตอนนี้ก็ปล่อยให้พี่เขาวางให้เสร็จก่อน4 ปากตอนนี้ก็วางอยู่ปากที่2 มาเราก็ได้ปลาบูไปตวงแล้ว ครับเช้านี้เดี๋ยวพวกเราจะไปดูปลากันไปเก็บตะคัดแล้วก็ไปทอดแหส่งแพ เอาเลยเอาเลย โอ้โหสวยงาม มาดูกันเช้าๆ จะได้อาหารเช้ากันหรือเปล่า เสียงไก่ป่า ชวบ
ตะกับตัวเดียว
ตัวเดียวโอ้
โอ้
ไม่เป็นไรแก้ตัวใหม่
โอ้ยสองตัว
สองตัวสองตัว โอ้ตะคัดทีใช่ไหม โอ้ แกะกันไม่หวัดไม่ไหวนะครับ เช้าเช้า เดี๋ยวให้รอดูตรงนู้นตาห่างตรงนี้ตาทีตาเล็ก ติดเยอะ โอ้เอาใช้ได้อยู่เหมือนกันนะไหนพี่ลองดูดิเดินไล่ไปโอ้ปรากฏ
กดปลาขาว
พอได้กินแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ก็เก็บขึ้นมาเลยเนาะ ไม่ต้องปลดนะยก ไปปลดข้างบนเลย โอ้ใช้ได้นะติดดีนี่ ขนาดฝนไม่ตกนะถ้าเกิดฝนตกแล้ว รู้เรื่องแหละ
เนี่ยมันติดอยู่เนี่ย
ครับ
ซุ้มดอกบัวเนี่ย
หลังของมันแล้วมั้งตรงนั้นอ่ะ
ซุ้มบัวนี่นะมันอยู่ซุ้มบัวนี่แหละ
ไม่ผิดหวังนะมาทีไรก็ตรงนี้ ปลาตัวดีๆทั้งนั้นเลย กำลังกิน ไหนดูดิเยอะไหมพอกินไหมเช้านี้โอ้ใช้ได้ อะไรกระดี กระดีเยอะ
เยอะ
นี่ตาที นี่ที โอ้โหเนี่ยบอกให้ทอดตรงนี้อยู่ตรงนี้อีกปลาช่อน
โอ้ โห โอ้ย
โอ้ยังเหลืออีกปากหนึ่งเพิ่งเก็บมาได้2ปาก ไอ้ปากนั้นคือปากที่3กำลังเก็บ นี่นะครับบรรยากาศช่วงเช้าๆ ของอ่างเก็บน้ำ
พุพยา เมื่อก่อนบอลไม่มีตรงนี้มันมีบอลได้ไง
ปลาสร้อยนกเขา โอ้ตัวดีเลย นี่ปลาสร้อยนกเขาทั้งนั้นเลย โอ้วันนี้เยอะ
ไข่ทุกตัว ไหนยังไงก็ไม่ติดตาเนี่ย
เมื่อวานมันขึ้นมานิดนึงปุ๊บตาบอด
ปลาบูไปตัวหนึ่ง
นี่
ทิ้งไป
ลูกครอบดิ
เนี่ยมันฮุบอยู่ตรงนี้แหละครับปุ๊บปับปุ๊บปับ
เนี่ย ลูกครอบจับดิ
เข้าไปแล้วหลงทางออกไม่ได้ไง
เนี่ยปลาบูติด ไออันริมนี่แหละ
ได้ดีไหมเนี่ย
โอ้ยอันนี้ติดดีกว่าที่พี่เหม็นถือมาเมื่อกี้เนี่ยเยอะ
นี่ปลาช่อนนี่
อันนู้นติดดีกว่า
ทางนี้อะไรมั้ยเนี่ย
เออ
ปุ๊บปุ๊บเน้นปลาช่อนปุ๊บนี่เนี่ย
มันอยู่ตรงนั้นแหละ รับหน่อย
อันนี้ก็ไม่เบา
โอ้แค่นี้ก็
อันนี้ก็ไม่เบา
กินกันไม่หวัดไม่ไหวแล้ว โอ้ปลาบูได้ผสมรวมกันแล้ว
กดปลาบูอีกสอง
ผมนั่งอยู่ตรงนี้มัน ฮุบเป็น10 รอบแล้ว
เนี่ยครอบ
ครับมันเลี้ยงลูกมันอยู่ มันก็อยู่ตามป่าเนี่ยนะครับ
ถ้ามี แหพิเศษมาเนี่ยไม่รอด แล้วยิ่งตรงนู้น
<laughs> ปลาช่อนเป็นฝูงเลย
มันเลาะตะลิ่งเนี่ยตามหญ้าพวกนี้น้ำยังไม่ลงเลยนะ
ตรงนี้มันเป็น
ไม่รอบนะมองไม่เห็นอะไร
อ๋อ โอเครู้แล้วตรงนี้
พี่ตรงนี้มันเป็นรังมันใช่ไหมเขาเรียกแปลงนะปลานิลมันทำรังไว้
เป็นแปลงอ่ะเป็นแปลงอ่ะที่เวียแล้วก็
อ๋อ ที่มัน
เวียลึกลงไป
อ๋อโอเค
คุยเลยมาเอาละ
คราวนี้เรารู้ที่แล้วคราวนี้เรามาก็เอาแหทอดคุมตรงนี้ใช่ไหม
คุมเลย
ครับ
เป็นแปลงเลย
ก็คือรังของปลาแหละครับ
มันตีออกมันเป็นทรายใช่ไหมพอเป็น
รังของปลานิล
เป็นลุ่มอะเป็นลุ่มเลย
ทราย
มันเป็นหลุม
หลุมทราย
เออ
มันเป็นหลุมทรายแล้วก็มันเข้าไปนอนอยู่ในหลุม
ใช่
ไปครับพี่น้องขึ้นข้างบนกัน วันนี้ก็พอแล้วแค่นี้ สงสารคนทำ ทอดกินมื้อเช้ากรอบๆ เป็นวิถีชาวบ้านนะครับหาอยู่หากินกับธรรมชาติ
เดี๋ยวต้องเอา
ทางขึ้น
จอบมาทำที่มันทำบันได
ตะวันเพิ่งจะขึ้นนะครับ จากได้ปลาแล้วก็ยังขาดผักอยู่ <laughs> ก็เลยมาเก็บผักบุ้ง คิดแล้วไม่ออกก็แกงส้มอย่างเดียว โหถึงขนาดแบกปลากลับอย่างนั้นเลยนะ